สวัสดีครับ ผมนายภวินท์ อรรถอรุณวงศ์นะครับรหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ชิ้นงานประกอบนะครับ ของโปรแกรม SolidWorks นะครับ ขั้นแรกนะครับ เปิดนี่นะครับ ส่วนล้อหน้าของจักรยานขึ้นมานะครับ เราจะมาวิเคราะห์ส่วนประกอบในส่วนนี้กันแล้วนะครับ ครับผม เราจะมาดู Mass Property นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มาที่ Toolbar ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนี้ครับ Mass Property เลื่อนลงมาตรงนี้ Mass Property คลิกเข้ามา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะครับผม Mass Property ก็จะออกมาก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ นี่ ก็ดูได้ จะมีบอกทุกอย่างนะครับ ก็คือ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนหน่วยได้นะครับ ในปุ่ม Option นะครับผม แล้วก็คืออันในเนี้ยจะบอกหมดเลยนะครับ ก็มีมวลของชิ้นงานนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี้ครับ โมเมนต์ความเฉื่อยอะไรแล้วแต่ละอย่างหลายอย่างเลยครับ แล้วแต่ว่าจะดูอะไรนะครับ ก็คือนี่พอดูเสร็จก็ปิดนะครับผม ปิดเสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาใช้คำสั่งนี่ครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าอยู่ไหน อยู่ใน toolbar นะครับ แล้วก็เลือกนี้นะครับ เลื่อนลงมานี่นะครับ Interference Detection นะครับ ก็คลิกเข้ามาเลย นี่นะครับ โปรแกรมนี้จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรคำสั่งนี้นะครับ จะเป็นตัวแบบหาหาส่วนที่ซ้อนทับกันของจักรยานส่วนหน้าของเรานะครับ ก็คลิกมาที่นี่ มันมีมาให้อยู่แล้วนี่นะครับ ก็เป็นส่วนประกอบช่วงหน้าทั้งหมดนะครับ ก็กด calculate นี่ครับ มันก็จะมีให้หมดทุกอย่างมาบอกว่าส่วนไหนบ้างที่มันทับกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีอย่างของผมก็จะมีทั้งหมด เก้า อันนะครับ ก็คือว่า พอคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะมีบอกว่าส่วนไหนบ้างที่มันซับที่มันทับกันนะครับ ที่มันเกิดปัญหานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าถามว่าซีเรียสไหมก็ซีเรียสนะ แต่ว่าบางทีมันก็ก็ถ้าดูรู้ว่าส่วนไหนเราไม่อยากให้มันทับกันเราก็ edit sketch นะครับ ก็แก้นะครับ ก็คือว่าอย่างในหนังสือเนี่ยเขาจะยกตัวอย่างให้ทำที่แบบสปริงมันซ้อนกันอยู่นะครับ แต่ว่าของเรานั้นแก้มาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ สปริงของเรามันไม่ทับกันแล้วเห็นไหมครับเห็นครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบางอย่างส่วนที่มันทับกันแล้วเราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เราอนุโลมเราเราให้มันได้เราก็กดคลิกที่แล้วก็ ignore มันไปอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราอนุโลมทั้งหมดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ignore ให้หมด เห็นไหมครับเนี่ยก็ ignore มันแบบเราไม่สนใจมันนะส่วนที่มันทับกันนะบางส่วน บางส่วนมันไม่ได้เคลื่อนไหวเงี้ยครับ มันก็ไม่เป็นไรเงี้ย ignore มันหมดนะครับ หรือว่าถ้าเราสดถ้าเราแบบว่า เราจะแก้มันจริงๆนะครับ แล้วก็มากดที่พวกตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยคลิกมาที่ตรงเนี้ย แล้วเราก็มา edit sketch มันนะครับเนี้ย เนี่ยสมมุติเราจะแก้ตรงส่วนนี้เนี่ย sketch สี่แล้วก็มาคลิกขวา เลือกไปที่ sketch แล้วก็ edit sketch มันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูก่อนว่าส่วนไหนมันทับมันซ้อนกันบ้างนะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การวิเคราะห์ชิ้นงานประกอบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ